สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอัชชาสตอรี่ บีมคนดีคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือสวยขึ้นอีกแล้วหรือเปล่า ลุคนี้เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ไปเปลี่ยนสีผมมานะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ วันนี้นะคะบิมจะมารีวิวตัว นี้เลยค่ะ ฝาหายด้วย <laughs> ทำฝาหายนะคะ เป็นครีมลอกสิวเวียดนามนะคะ ก็ตัวเนี้ยคือคำเคมอะบอกว่าลอกสิวกระจุยกระจายมากนะคะ เราจะมาลองดูว่าจะเป็นไง แต่ว่ารีวิว เอ่อ บอกว่า เอ่อหนังหลุดก็มี เนี่ยก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นไงตัวเองผิวบางด้วยประเด็น แต่ว่าที่ฝาหายยังไม่ได้ลองใช้นะคะ เพิ่งลองใช้ครั้งแรกคือเราเปิดทิ้งไว้แล้วก็หายไปเลย อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษนะคะ แล้วก็ตัวครีม วันนี้บินจะลองกับคุณแม่ให้ดูนะคะ เพราะว่าบินเป็นคนที่สิวเซียนไม่เยอะ เลยไม่รู้ว่าน้องจะออกไหม มาค่ะ ตัวนี้เนื้อครีมน้องจะเหลวมากเลยนะทุกคน ไม่ใช้แป้งแหละใช้มือดีกว่า อย่างนี้เลยเหมือนกาวลาเท็กซ์ <laughs> เหมือนกาวลาเท็กซ์เลยค่ะ ทุกคนดูดิ ตกอีสาน <laughs> นี่เหนียวเหนียวแบบนี้เลยนะคะ ป้ายลงไปบนจมูกเลย ได้ไหมอะ ต้องทาหนาไหม ปกติบิมไม่เคยลอกสิวเซียนเลยนะคะ ไม่เคยแหละ แต่ว่าเมื่อนานมานานมากๆแล้ว นี่ จมูกสั้นด้วย ทำไงอะ เกินมาเยอะเลย พับแล้วกัน <laughs> มันจะออกให้ไหมเนี่ย คนอื่นใช้แล้วออกกันออกยันหนัง สรุปของบีมไม่น่าจะมีอะไร ทาเยอะไปป่ะเนี่ย โอเค คิดว่าประมาณนี้กลัวมันไม่อยู่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรอแห้งแล้วมาลอกกันค่ะ ระหว่างรอแห้งนะคะพิมก็จะไปทาให้คุณแม่ค่ะ ทาไว้ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้มาก ตอนนี้มาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาลอกกันค่ะ หืม ลอกง่ายกว่าที่คิดนะคะทุกคน อ๋อ ไม่ใช่แล้ว อ๋อ ตรงนี้ติดไม่แน่น แต่พอถึงตรงกลางปุ๊บ โอเค ให้ ลอกย้อนรูขุมขนนะคะ เอ้ย น้ำตาจะไหลแล้ว หนึ่ง สอง อุ้ย โอ้โห เป็นอย่างที่คิดไว้นะคะทุกคน ไม่มีเลย <laughs> บีมเลยได้ไปทดลองกับคุณแม่แทนนะคะ ก็ ผลอย่างที่ เราขึ้นไปก่อนหน้าเลย แต่พอเป็น บีมเป็นคนสิวเสี้ยนน้อย ถามว่ามาร์กดีไหม ดีนะคะ ดีเลย ออกดีมาก แต่ว่าของวีไม่มี <laughs> เพราะว่าเป็นคนสิวเสี้ยนน้อยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากใช้ตามนะคะ ก็สั่งได้ทาง Shopee ร้านเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ แต่ก็ ดูรีวิวเลือกดีๆนะคะ เพราะว่ามีของปลอมด้วย ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน บ๊ายบาย